กระบี่เป็นอีกปลายทางสู่สวรรค์แห่งอันดามันของนักท่องเที่ยวทั่วโลก นั่นก็เพราะความงดงามบาดตาของน้ำทะเลสีคราม หาดทรายสีขาว และหมู่เกาะน้อยใหญ่กว่า 150 เกาะ และเกาะห้อง เป็นหนึ่งในความมหัศจรรย์ของทะเลกระบี่ ที่สวยงามติดอันดับ1ใน 10 ของโลก โดยนักท่องเที่ยวนิยมมาพายเรือคายักชมทัศนียภาพที่สวยงาม นอกจากแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลแล้ว กระบี่ยังมีความหลากหลายของระบบนิเวศ อาทิ ป่าพรุท่าปอมคลองสองน้ำ ผืนป่าชายเลนที่เติบโตอยู่ในลำคลอง มีทั้งช่วงน้ำจืดและช่วงน้ำเค็ม สลับกันตามช่วงเวลาการเกิดน้ำขึ้นน้ำลง ลำคลองสองน้ำสายนี้จึงมีลักษณะเป็นลำธารใสสะอาดราวกระจก และมีเส้นทางเดินให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาธรรมชาติอย่างใกล้ชิด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1672 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ
ไทยนะไปด้วยกันไทยก็ไทยด้วยกัน